ตลาดสดพระราม
มันมีเรื่องอยู่หลัง
CF ไหมคะ
อะไรเนี่ย
CF อันไหนดีคะ CF แล้วแคปหน้าจอเลยนะ
เจ๊เป้า
CF และแคปหน้าจอด้วย
ซื้อกะปิหน่อย
ไม่ขายกำลังไลฟ์สดไม่เห็นยังไงจ๊ะ CF ไหมคะ CF ค่ะ
เป็นบ้าอะไรเนี่ยอยู่ๆก็มา
นี่
CF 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 อะไรหมวย
เอ้า confirm ไงเวลาไลฟ์สดเนี่ยมันจะมีคำว่า CF ลูกค้าเขียนกันสั้นๆ confirm ไหม confirm order อ้าว confirm CF
ไม่พูด confirm ให้มันเข้าใจเลยไหมลูก
ให้ CF
แล้วมันเรื่องอะไรถึงไล่ลูกค้าหน้าร้านเจ๊เป้า
เอาก็เจ๊สองคนเป็นคนบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยให้แม่ค้าเขาไลฟ์สดเจ๊เป้าก็ทำตามเจ๊พูดทุกอย่างเลยให้ไลฟ์อ่ะ
ใช่ เดี๋ยวก่อ
เฮ้ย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 ลูกค้าหน้าร้านก็ต้องเอาไว้ไม่ใช่ไปไล่เขาแบบนี้อะไรวะ
น ถูก ไม่ต้อง
เอา
ไม่ใช่เอาแต่ไลฟ์อย่างเดียวไลฟ์อย่างเดียว
ขาย
เฮ้ย
เป้าไลฟ์อยู่
เป้า
ไอ
อ่ะ
การไลฟ์สดน่ะมันเป็นการช่วยเปิดโอกาสให้ลูกค้าน่ะมากขึ้น
ใช่
แต่ว่ามันทำให้ไอ้หน้าร้านเนี่ยถ้าต้องเช่าแพงๆเนี่ยก็ไม่ต้องเช่าแล้วแต่ว่าบางอย่างก็ต้องยังเช่าอยู่อย่างร้านบางอย่างใช่ป่ะมันก็
จำเป็น
ก็จริงก็จริง
ไลฟ์สดไม่ได้
เอาจริงๆต้องไปศึกษาตลาดอื่นดูบ้างว่าเขาทำยังไงเขาขายกันยังไงเผื่อเอามาใช้ในร้านเราแบบนี้นะคะ
อ่า อืม
ดังนั้นวันนี้จะชวนไปศึกษาการขายถึงฮ่องกงเลย
เจ๊เป้าไปด้วย
ไปดูอันนั้นเป็นแบบโดยเฉพาะสตรีทฟู้ดไปดูกันว่าเวลาสตรีทฟู้ดเนี่ยของฮ่องกงเขาเป็นยังไงเหมือนที่บ้านเราไหมอ่ะลองไปดูค่ะ
อืม โหจะมีอะไรชนะเกินประเทศไทย
แกดูเป็นงานเป็นการมากเลยอ่ะเอ
เป็นงานเป็นการไหม
ไม่มีไปดูเอามาเทียบกันดู
้ยเอาไป
ทำงานนิดนึงกันไป
วันนี้พาคุณผู้ชมมาลัดฟ้าเที่ยวเกาะฮ่องกงกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่แรกที่วัยรุ่นอย่างหมวยเล็กต้องมาก็คือ street art เนี่ยแหละครับ
มาอีกหนึ่งที่ที่เราต้องมาเที่ยวกันอันนี้คือถนนอะไรคะเส้นนี้
ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าฮอลลีวูดโต
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียก Hollywood Road
ก็คือถนนฮอลลีวูด
เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันดู
กำแพงแล้วก็จะมี painting
กำแพงที่เขาจะวาดเขียนแต่ละแบบแต่ละลายนี่จะไม่เหมือนกันคาดว่าส่วนใหญ่นี่จะเป็นพวกศิลปะดังๆนะคะ
ค่ะ อ๋อของคนเป็นคนที่นี่ไหมหรือว่าส่วนใหญ่เป็นต่างชาติคะ
คือทุกคน คนที่นี่มีชาวต่างชาติบ้าง
ย่านนี้เนี่ยมาเดินเที่ยวถ่ายรูปสนุกเลยคุณผู้ชมตึกมันสูงแล้วก็แบบตึกสีสวยด้วยแหละเพราะเห็นมี
ใช่ค่ะ
shop ร้านค้าที่เป็นพวกแบบแกลเลอรี่อะไรอย่างนี้เยอะมากคุณผู้ชม
ใช่สองข้างทางใช่สองข้างทางค่ะ
สมัยก่อนในย่านถนนฮอลลีวูดเป็นย่านเมืองเก่านะครับ นักท่องเที่ยวก็จะไม่นิยมมาย่านนี้ ทางรัฐบาลก็เลยให้ศิลปินเนี่ยมาวาดภาพตามกำแพงบ่งบอกถึงวิถีชีวิตของชุมชนทำให้ย่านนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตขึ้นมานะครับ ที่นี่นอกจากจะได้เห็นตึกเก่าๆ ร้านขายของตู้เหล็กแบบโบราณแล้ว ร้านน้ำสมุนไพรในตำนานก็ต้องแวะมาชิมกันนะครับ
ร้านกงเหล่งค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่ในย่านฮอลลีวูดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ต้องแวะมา 70 ปีแล้วนะคะเปิดมานานมากเป็นร้านขายสมุนไพรจีนสารพัดชนิดโดดเด่นของที่ร้านนี้เลยก็คือดีเต่าข้างในก็จะใส่สมุนไพร 20 อย่างจะมีแบบเป็นแบบร้อนกับแบบเย็นเวลากินเนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยขับเรื่องแบบพิษต่างๆในร่างกายโดยเฉพาะผู้หญิงค่ะเขาบอกว่ากินอาทิตย์ละ1 ครั้งเนี่ยผิวพรรณคุณจะดีมากๆแก้ร้อนในอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมน้ำเชื่อมใส่ไปหน่อยนึงเบาๆค่ะแล้วจะมีรสแบบฝาดๆขมๆหน่อยๆใส่น้ำเชื่อมอาจจะสบายตัวขึ้น กินง่ายขึ้นเยอะมากเลย
เติมพลังเสร็จปั๊บนะครับก็ต้องพาไปช้อปปิ้งกันที่ย่านซัมซุยโปนะครับใครที่ชอบสินค้ามือหนึ่งมือสองอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือต้องมาซัมซุยโปเนี่ยแหละครับ
ย่านนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
ย่านซัมสวยโป๋
คึกคักมากอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็น
คึกคักมากสำหรับคนท้องถิ่น
คน local ที่นี่จริงๆ
แล้วก็คนต่างชาติเขาก็มาบ้างเพราะว่าเขาต้องการหาพวกซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ขวามือเนี่ย
มีต่างชาติ ที่เขียนว่า Golden Computer
ใช่คอมพิวเตอร์ arcade
คือตึกนี้จะขายพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์อยู่ในนี้หมดเลยราคาไม่สูง
แล้วราคาแบบไม่สูง ขับไปหน่อยถ้ามีเสื้อผ้านี่ก็สำเพ็งโบเบ้เรามา
ข้างหน้าไงคุณเมย์
นี่ซอยนี้ขายเสื้อผ้าเขาบอกมีมือสองด้วยซึ่งราคาถูกมาก แล้วเวลาเรามาซื้อเนี่ยเราก็ต้องเลือกเอาว่าเราแบบจะ ตาดีได้ตาร้ายเสียไหมก็ต้องรู้จักวิธีการเลือกของซะหน่อย อันนี้มือหนึ่ง
สองฝั่งนี้นะคะก็จะขายเสื้อผ้าส่งนอกอะค่ะเป็นแหล่งขายส่งเลยนะคะแล้วแต่ละร้านนี่เขาจะมีดีไซเนอร์ของเขาออกแบบของเขาเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยแต่มาเลเซียอินโดฟิลิปปินส์คนไทยเนี่ยเขาจะมาซื้อแถบนี้ไปขายที่เมืองไทย
อ๋อ ขายส่ง อ๋อ อ๋อเวลาเขาจะเอาของเขาไปขายต้องมาย่านนี้
ค่ะเข้าไปด้านในเนี่ย
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะต่อได้แต่ถ้าสมมติว่าเราซื้อ3ชิ้น up ยังมีราคาพิเศษ
ค่อยต่อ อยากจะหาของที่ราคาไม่แพง
ค่ะ
ของที่ถูกหน่อยก็พุ่งตัวมาที่นี่นะคะ
เรียกได้ว่าเสื้อผ้าแฟชั่นชุดเก๋ๆมีดีไซน์เนี่ยมาจากย่านนี้ทั้งนั้นเลยนะครับอ้อยิ่งซื้อเยอะก็จะได้ราคาส่งด้วยแหละครับอิ่มใจกันแล้วก็ขออิ่มท้องกันต่อด้วยร้านเหลาริมทางซึ่งเป็นอีกร้านสตรีทฟู้ดที่คนเนี่ยยืนรอคิวแล้วก็ได้รับการรีวิวเยอะมากๆนั่นก็คือร้านออยหมั่นซันครับ
ร้านนี้อร่อยยังไงคะทำไมถึงคนเยอะ
มีชื่อเก่าแก่แล้ว
เป็นอาหารสไตล์แบบจีน
สไตล์จีนกวางตุ้งมีทั้งซีฟู้ด
ค่ะ อาหารมีชื่อหลายอย่างโดยเฉพาะอันนี้นะคะ
มีหลายอย่าง เต้าหู้ผัดพริกเกลือ
อันนี้คนชอบมากค่ะพี่เกลือร้านนี้อร่อยมาก
อันนี้ก็ปลา มีเฉพาะที่นี่นะฮะเก๋าเทาหยี
หนูเห็นใน Instagram หลายคนมากเลยอ่ะมันคือขาหมูอะไรสักอย่างจานร้อนอ่ะ
เรียกได้ว่าทั้งอิ่มทั้งฟินกันที่ย่านซัมซุยโปเลยนะครับขอพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้ามาฟินกันต่อที่ฮ่องกงนะครับ
นี่เป็นอีกที่หนึ่งนะคะต้องบอกว่าคนไทยชอบมากที่ย่านซัมซุยโปเพราะว่าที่เนี่ยเขาขายมือถือไอ้เหมือนบ่อกถูกมากเจ๊หนุ่มเมียว
นี่เลย ใช
จริงเหรอ
ใช่
ถูกแล้วก็ขายเป็นตึกเลยค่ะ
ใช่ทั้งตึกเลยแล้วคนฮ่องกงชอบไปซื้อกันเพราะว่าเขาเปลี่ยนมือถือทุก6 เดือนทุก1 ปี
จริงๆถ้าจะพูดถึงสตรีทฟู้ดก็
เออ
หรูหราไม่เบานะคะเพราะว่ามีทั้งแบบซีฟู้ดขาหมูพะโล้ที่สำคัญเนี่ยถูกปากคนไทยเพราะว่าคนไทยจะชอบมากไปที่นั่นนึกว่าอยู่เมืองไทยคนไทยเดินสวน
เออ ค่ะ
เอาเหรอ
กันบ้าง
อย่างเงี้ยเราไปฮ่องกงก็ต้องไปหาร้านคลาสสิกคลาสสิกเหมือนมากรุงเทพเงี้ยก็ต้องไปเช็คอินที่ออนล็อกหยุ่น
อืม
เป็นร้านในตำนานของฮ่องกงอาจจะเป็นไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าค่ะ
อืม
ค่ะ ตลาดสดพระราม 4